สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียน Storyboard นะคะ Storyboard คืออะไรนะคะ เป็นการเขียนบอกเล่าเรื่องราวแบบเป็นฉากๆนั่นเองนะคะ โดยการใช้ภาพในการอธิบายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะสำหรับใบความรู้ของวันนี้นะคะ จะเป็นของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ คำชี้แจงให้ศึกษาใบความรู้แล้วก็ศึกษาจากลิงก์วิดีโอที่คุณครูส่งให้นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างในวันนี้นะคะเป็นการเขียนแผนภาพนะคะ หรือว่า Storyboard การเดินทางมาโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย ดูนะคะเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนเขียน Storyboard ด้วยนะคะ ดูกันเลยนะคะสำหรับ Storyboard ก็คือการเขียนแผนภาพนะคะ เป็นภาพเป็นฉากๆนะ เป็นการเล่าเรื่องจากภาพนั่นเองนะคะโดยมีภาพเป็นฉากเป็นฉากเป็นเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เป็นการลำดับเหตุการณ์นะคะ โดยใช้ ภาพในการเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ ดูกันนะคะ ตัวอย่างในที่นี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงที่มัดผมสองข้างมัดผมจุกสองข้างใส่ชุดสีเขียวคนนี้นะคะ ขั้นตอนที่1เนี่ยลำดับแรกเนี่ยก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาเดินออกจากบ้านใช่ไหมคะ เดินออกมาจากบ้านต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินออกมานะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ทำอะไรต่อ ขั้นตอนที่2ก็ขึ้นรถประจำทางนะคะ ขึ้นรถประจำทางหรือว่าอาจจะเป็นรถโรงเรียนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเขาถึงโรงเรียนเป็นยังไงคะนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนเลยใช่ไหมคะที่จะมีเสาธงอยู่ นะคะ เมื่อถึงโรงเรียนเขาก็เดินเข้าไปในโรงเรียนนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเมื่อถึงโรงเรียนเข้าไปโรงเรียนแล้วนะคะ เข้าแถวเคารพธงชาติใช่ไหมคะเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะ จากนั้นเมื่อเขาเข้าแถวเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เป็นยังไงคะ เข้าไปยังห้องเรียนนะคะ ก็ได้เรียนกับคุณครูนั่นเอง พอเลิกเรียนแล้วเขาก็เดินทางกลับบ้านเห็นไหมคะ เป็นการเล่าเรื่องราวนะคะ การเดินทางมาโรงเรียน แล้วก็การใช้ชีวิต ในโรงเรียนใน1วันนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะใบงานคืออะไรนะคะสำหรับใบงานของวันนี้มีคำชี้แจงอยู่ว่านะคะ ให้นักเรียนคัดลอกใบงานแล้วก็ทำใบงานลงในสมุดนะคะศึกษาจากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นะคะ เขียนชื่อสกุลในสมุดทุกหน้าแล้วก็ส่งงานใน Classroom นะคะ ดูกันนะคะสำหรับ Storyboard ที่ครูยุ้ยให้นักเรียนเขียนนะคะก็นั่นก็คือสิ่งง่ายๆเลยที่นักเรียนทำอยู่ทุกวันนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนแผนภาพ Storyboard นะคะ กิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะคะ ในวันนี้ก็คือวันที่นะคะ 18 กุมภาพันธ์เนี่ยนักเรียนทำอะไรบ้างนะคะ เขียนมาอย่างน้อย 5 กิจกรรมเลยนะคะ เขียนมาอย่างน้อย 5 กิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงเข้านอนนะคะครูยุ้ยให้นักเรียนเขียนบรรยายนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนนะคะ โอเค ถ้าใครมีอะไรอยากจะสอบถามครูยุ้ยเพิ่มเติมสามารถโทรหาครูยุ้ยได้ตามที่เบอร์ที่ครูยุ้ยให้ไว้ในคลาสรูมนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ